โลกใบนี้ไม่สามารถเป็นบ้านของเราได้อีกต่อไป มนุษยชาติจะไปที่ไหน โลกที่เราเคยรู้จักอาจกำลังเปลี่ยนไปเร็วกว่าที่เราคิด ภาวะโลกร้อน ภัยธรรมชาติ ความไม่สมดุลของระบบนิเวศ ทุกอย่างกำลังบ่งบอกว่า โลกกำลังเหนื่อย และมนุษย์คือส่วนหนึ่งของสาเหตุทั้งหมด มหาสมุทรอุ่นขึ้น ธารน้ำแข็งละลาย เมืองชายฝั่งหลายแห่งเริ่มจมหายไปใต้ทะเล การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในชั่วอายุคน แต่มันสะสมมาตลอดหลายร้อยปี มนุษย์เคยคิดว่าเราสามารถแก้ไขได้ทัน เราปลูกต้นไม้ เราลดคาร์บอน เราสร้างพลังงานสะอาด แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นมากเกินกว่าที่โลกจะฟื้นตัวได้เอง อุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้น 3 องศา ระบบหมุนเวียนของมหาสมุทรเริ่มหยุดทำงาน พายุรุนแรงขึ้นเป็น2เท่าในแต่ละปี น้ำจืดขาดแคลน และแผ่นดินจำนวนมากกลายเป็นทะเลทราย ในช่วงเวลานั้น มนุษยชาติเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าโลกไม่สามารถรองรับชีวิตได้อีกต่อไป เราจะไปที่ไหนต่อ ดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะถูกพูดถึง ดาวอังคารกลายเป็นความหวังอันดับแรก โครงการยักษ์ใหญ่ระดับโลกเริ่มต้นขึ้น ทุกประเทศผนึกกำลังภายใต้ชื่อเดียวว่า โครงการโนอาห์ เป้าหมายคือสร้างบ้านใหม่ให้มนุษย์ในอวกาศ วิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ทุ่มเทพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการอยู่รอดในสภาพที่ไม่เหมาะกับชีวิต พวกเขาต้องสร้างอากาศจากสิ่งไม่มี ต้องผลิตอาหารจากแสงอาทิตย์ ต้องสร้างเมืองในที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ทุกอย่างดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ความจำเป็นทำให้มนุษย์ไม่อาจหยุดยั้งความพยายามได้ ยานอวกาศลำแรกที่ชื่อว่าโนอาวัน ถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับผู้โดยสารนับพันคน ซึ่งเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์มนุษย์รุ่นแรกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในอวกาศ ผู้คนทั้งบนโลกและบนยาน ตระหนักว่าการเดินทางครั้งนี้อาจไม่มีวันกลับมา บนโลกที่เหลืออยู่ มีเพียงกลุ่มคนจำนวนมากที่ไม่มีสิทธิ์เดินทางขึ้นยาน พวกเขาต้องอยู่กับโลกที่ค่อยๆตายลง เมืองกลายเป็นเถ้าถ่าน ผู้คนสร้างกำแพงกันน้ำรอบเมืองหลวง แต่สุดท้ายก็ถูกกลืนด้วยทะเล ในขณะเดียวกัน บนยานโนอาวัน ความเงียบและเว้งว้างของอวกาศ กลายเป็นบททดสอบจิตใจของมนุษย์ ชีวิตในอวกาศไม่ได้สวยงามอย่างที่ฝัน พื้นที่จำกัด อาหารต้องผลิตจากสาหร่ายและแบคทีเรีย ออกซิเจนถูกหมุนเวียนอย่างเข้มงวด ทุกลมหายใจมีค่า ผู้คนเริ่มแตกแยก บางคนยังเชื่อว่ามนุษย์ควรกลับไปฟื้นฟูโลก บางคนบอกว่าทุกอย่างบนโลกตายแล้ว เราต้องไปข้างหน้าเท่านั้น ระหว่างทางความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้นำและนักวิทยาศาสตร์ปะทุขึ้น บางคนเริ่มตั้งคำถามว่า มนุษย์สมควรจะมีชีวิตรอดหรือไม่ ถ้าเราคือผู้ทำลายโลกเดิมของตัวเอง บนยานเกิดเหตุจลาจลเล็กๆ หลายครั้ง ก่อนที่สุดท้ายผู้นำตัดสินใจแยกยานออกเป็นสองส่วน เพื่อให้แต่ละกลุ่มตัดสินใจอนาคตของตนเอง หนึ่งในนั้นมุ่งหน้าไปยังดาวอังคาร อีกกลุ่มเดินทางต่อไปยังดาวที่อยู่ไกลกว่า ซึ่งมีข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์ว่าอาจมีน้ำและชั้นบรรยากาศบางๆ ที่คล้ายโลก เมื่อยานโนอาวันถึงจุดหมาย มันไม่ได้เจอสวรรค์อย่างที่คาดไว้ พื้นผิวของดาวเคราะห์นั้นร้อนจัดในตอนกลางวัน และเยือกแข็งในตอนกลางคืน บรรยากาศบางจนต้องใส่ชุดอวกาศตลอดเวลา แสงอาทิตย์ส่องทะลุด้วยรังสีอันตราย เมื่อมีคนแรกก้าวออกจากยาน เขาอยู่ได้เพียงไม่กี่นาที ก่อนร่างกายถูกเผาไหม้ด้วยรังสีที่แรงเกินทน การลงจอดครั้งนั้นทำให้ทุกคนรู้ว่าการสร้างบ้านใหม่บนดาวเคราะห์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มนุษย์ไม่ยอมแพ้ พวกเขาเริ่มสร้างโดมใสขนาดยักษ์เพื่อกันรังสีและควบคุมอุณหภูมิ สร้างระบบหมุนเวียนน้ำในตัว และเริ่มทดลองปลูกพืชในห้องแลบที่อุณหภูมิคงที่ หลังจากล้มเหลวหลายครั้ง ในที่สุดเมล็ดพืชชุดแรกก็งอกงามในดินจำลอง มนุษย์เริ่มสร้างชุมชนเล็กๆ ภายในโดม พวกเขาใช้พลังงานจากแสงดาวและพลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็ก ระบบอากาศหมุนเวียนได้รับการพัฒนาให้เสถียร เด็กคนแรกเกิดขึ้นในอาณานิคมใหม่นี้ และถูกเรียกว่าเด็กแห่งรุ่งอรุณ เพราะเขาเกิดขึ้นในวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าดาวเคราะห์นั้นเป็นครั้งแรก มนุษย์เริ่มปรับตัว สร้างกฎหมายใหม่ที่ห้ามการใช้ทรัพยากรเกินจำเป็น ห้ามสร้างของที่ไม่จำเป็น และสอนลูกหลานให้รู้ว่า ความสมดุลของระบบคือนิยามใหม่ของคำว่าอารยธรรม พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอีกครั้ง แม้ว่าธรรมชาตินั้นไม่ใช่โลกเดิมก็ตาม เวลาผ่านไปหลายร้อยปี เมืองโดมหลายแห่งเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์ใต้ดิน อาณานิคมขยายออกไปเรื่อยๆ มนุษย์สามารถสร้างระบบนิเวศจำลองได้สำเร็จ ป่าขนาดเล็กถูกปลูกภายในโดม พื้นที่น้ำถูกสร้างขึ้นให้หมุนเวียนด้วยระบบกรองขั้นสูง แต่ในความสงบมีบางสิ่งกำลังเกิดขึ้น ใต้พื้นผิวดาวเคราะห์เริ่มเกิดการสั่นสะเทือน นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบพลังงานแม่เหล็กที่ผิดปกติ แผ่นดินใต้โดมหนึ่งเริ่มแตกร้าวและเกิดการรั่วไหลของก๊าซที่อันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ผู้คนเริ่มตื่นตระหนก บางคนอยากอพยพต่อ บางคนเชื่อว่านี่เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายของธรรมชาติ ในช่วงเวลาวิกฤต มนุษย์รวมพลังกันอีกครั้งเพื่อแก้ไขระบบพื้นฐาน พวกเขาสร้างเครื่องกรองใหม่ ปรับสมดุลสนามแม่เหล็ก และสามารถยับยั้งการระเบิดใต้พื้นผิวได้สำเร็จ มนุษย์รอดอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้พร้อมกันคือบทเรียนสำคัญ เรารอดได้เพราะเราร่วมมือกัน ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยี ไม่ใช่เพราะเงินหรืออาวุธ แต่เพราะเราเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าบ้าน เมื่อเวลาผ่านไป เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักโลกเก่าอีกต่อไป พวกเขาเรียนเรื่องโลกในชั้นเรียน เหมือนที่เราศึกษาดาวดวงอื่นในวันนี้ โลกกลายเป็นตำนาน เป็นบทเรียนแห่งความผิดพลาด มนุษย์บนดาวเคราะห์ใหม่นี้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง เคารพทรัพยากร และไม่ลืมว่าทุกสิ่งมีขีดจำกัด ในที่สุด เมืองโดมทั้งหมดถูกเชื่อมต่อเป็นเครือข่ายใหญ่ มีแสงส่องผ่านท้องฟ้าเทียมที่จำลองวันและคืน มีแม่น้ำจำลองที่หมุนเวียนในระบบปิด มีป่าจำลองที่เต็มไปด้วยเสียงลมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อไม่ให้ลืมเสียงของโลกเก่า เมื่อมองออกไปนอกโดม พวกเขามองเห็นดวงดาวนับล้าน และรู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติอีกครั้ง มนุษย์อาจสูญเสียโลก แต่ไม่เคยสูญเสียความหวัง และสุดท้ายเราอาจต้องยอมรับว่า บ้านของมนุษย์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ที่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเราดูแลมันอย่างไร